สวัสดีค่ะอ้าวถ่ายคลิปทำไมล่ะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเคมูลืมจ่ายค่าโทรศัพท์ให้หนูเขาบอกว่าโดนระงับอะไรสักอย่างอ่ะ
โดนระงับอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยก็ล่าสุดเขาบอกว่าเขาตัดบัตรเครดิตแม่แล้ว
ตัดบัตรทิ้งเหรอ
ไม่ใช่เขาตัดจากบัตรเครดิตแล้วแม่ก็เลยไม่ไปจ่าย
เฮ้ยเธอถ่ายคลิปทำไมล่ะคะ
วันนี้เราจะไปที่แห่งหนึ่งอ่ะนั่งลงดีๆอ่ะจุ๊บปลาแล้วไปนั่งลงดีๆก่อนเราเดี๋ยวจะออกถนนแล้ว มีการบ้านหรือเปล่าคะวันนี้
มีค่ะภาษาไทยเป็นอ่านค่ะให้อ่าน
เป็นอ่านเหรอ เดี๋ยวป้าเขาจะให้ของขวัญปีใหม่ย้อนหลัง
ให้หนูเหรอคะ ฮะ แล้วไงเหรอคะให้เป็นอะไรคะ
เราจะให้ของขวัญน้องพิมพ์ย้อนหลังปีใหม่คือโดยการพาไปที่ที่น้องพิมพ์อยากไป
เป็น
พายมาก่อนว่าจะพาไปไหน
เฮ้ยแล้วหนูจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
อุ๊ยมีรถเหรอ
love bird ก็ไม่ใช่สวนนุกก็ไม่ใช่สวนน้ำก็ไม่ใช่ พาไปดูบ้านไหนล่ะ
อ่ะบ้านใหม่เราอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนเราจะไปไกลอะไรกันขนาดนี้เนี่ยขับมาตั้งไกลแล้วเนี่ย
เออนั่นนี่ อยากรู้จังนะอยากรู้จังอะค่ะอยากรู้จังอยากรู้จังอยากรู้จัง อีก24 มินิใกล้ถึงแล้ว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 ค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชมเด็กจิ๋วเดาว่านะ เมื่อกี้ เด็กจิ๋วว่าบอกว่าต้องไปดูนกใช่ไหมคะแล้วเคมูบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเด็กจิ๋วคิดว่าต้องใช่แน่ๆเลยค่ะ นกเลิกมาทางนั้นเลย
อะไรกรีดอะไรลั่นรถนี่แม่ถ่ายไม่ทันอยู่ดีๆก็กรีดลั่นรถ
นก นกเลิกนกเลิกนกเลิกเบิร์ด
อะไรกรีดทำไมกรีดทำไม
มีนกเลิฟเบิร์ดเพียบเลยอะ
ที่นี่ที่ไหนรู้ยังคะ ไม่รู้แล้วกรีดทำไม
มันมีขายนกเลิฟเบิร์ดไงคะ
หนูเห็นแล้วเหรอ
ถูกแล้วมาที่ไหนคะ
มาที่ไหน
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนแต่
ดูแต่ดู
โอ้โหมีเสียง
นี่คือ เราจะมาดู love bird นั่นเองวันนี้
ดูไงครับมันมีเยอะแยะมากมายที่แต่ตัวเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอาให้ดูว่าตัวไหนที่พร้อมโผล่แต่อันนี้คือเป็นพวกที่เขาเลี้ยงเพาะไว้
โอ้โห จริงจังขนาดนี้เหรอ เฮ้ยนี่ไงสีฟ้ามีสีฟ้าหัวสีอะไรครับ
ตัวสีฟ้าจะ สีเนี้ยตัวเนี้ยค่ะหัวจะสีขาวเหรอ
หัวมันจะสีเหมือนตัวครับ
นี่ออกสีมันจะเป็นแนวม่วงครับไม่แนวฟ้าใช่ไหมครับ
สีม่วง
โอ้โหสุดยอดไปจิ๋วเป็นไงครับในฝันไหมในฝันไหม
เป็นสวรรค์ของหนูเลยเขาสลัดหนกมานี่อย่างนี้ก็คือหัวเทาๆนี่ยังเป็นลูกนกเหรอคะ
พวกนี้เป็นนกขอบตา
อ๋อเป็นนกขอบตาหมดเลย
แต่กรงเนี้ยก็ยังเป็นลูกนก
แต่พวกนี้เอาไปเลี้ยงไม่เชื่องแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอบตากับไม่ขอบตานี่หมายถึงว่า
มันดูยังไงอ่ะ
มัน
ก็เนี่ยดูที่ตาเลยครับมันจะมีวงของตา
อันไหนไม่ขอบครับ
อันนี้ขอบตา
อันนี้ขอบ
อ๋อแบบนั้นไม่ขอบใช่ไหม
ใช่ไม่ขอบ
อ๋อ
แบบนี้เหรอ
ที่มันเป็น ข้างกัน
อ๋อ คือแม่ชอบหัวดำมากมากเลยแต่ว่าฟ้าเขาไม่ชอบ
ชอบชอบกดจำก็ได้
ชอบเหรอ ไอ้นี่พวกนี้มีใครหัวดำไหมคะไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ตัวนี้น่ารักเนี่ยตัวนั้นอ่ะ
ถ้าหัวดำก็ต้องรอล็อตใหม่เลย
แม่ตัวนี้น่ารัก
ต้องรออีกสัก2 เดือน
เนี่ยตัวนี้เห็นปะที่มันเกาะอยู่ตรงนี้
แต่นี้ก็ รุ่นนี้เลยอ่ะเขาเพิ่งลงรางมาใหม่
อืม นี่ไงก็บอกพี่เขาไว้ว่าเดี๋ยวถ้าหัวดำออกหรือมีแบบที่อยากได้ออกให้ทักไปบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้งงมากครับมูลมีเยอะมากเลยเนี่ย
เออเอางงงงเหมือนกัน เฮ้ยน่ารักจังเลย
ตัวนี้ดูเหมือนไม่กลัวคน
อันนี้ตัวนกอะไรคะ
อันนี้อะไรเลย
จับได้ไหมคะ
ไลโอเลต
เอานิ้วนะ
อืม น่ารักจังเลย
ตัวนี้ก็สวยอ่ะ เป็นนกแก้วเหรอครับ
ของนกแก้วใหญ่
ตัวนี้หัวขาวเหมือนกันนะ
ตัวขาว
ตัวนี้กับตัวนี้น่าจะเหมือนกันเนาะ
ตัวนี้เป็นพาย
เป็นพายเป็นพายแปลว่าอะไรคะ
เป็นพายก็คือด่างเนี่ย
มันจะเป็น
มันด่าง
อ๋อ
จะเห็นว่าหัวมันด่างหัวมันขาวแต่เล็กเพราะปกตินกตัวขาวเนี่ยมันจะไม่ขาวแต่เล็ก
อืม อืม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 แสดงว่าโตขึ้นมันจะด่างๆหน่อยจะเอา
อย่างเงี้ย
งงงงอ่ะ
กี่ตัวเอากี่ตัว สอง หนึ่งที่เอาแน่ๆหนึ่ง แล้วก็สองอ่ะเอาตัวไหน หัวโล้นเนี่ยนะ
ตกลงเราจะเอาอีกตัวหนึ่งนะคะ
แม่ชอบมากอะตัวเนี้ยเห็นแล้วติดตา
ใช่เนี่ยโตแล้วพอดีเลย แต่มันม่วง
อ๋อเฮ้ยน่ารักออกดูสิ
น่ารักมาก
น่ารักไหม
อืม อ่าได้ครับมูล
เออเออ
อ๋อมันเมฆขาวหมดที่ขาวหมดจะบอกเหนือนกอินทรีน่ากลัวใช่ไหมแบบนี้ได้
มันไอ้ที่คอขาวอ่ะมันเหมือนนกอินทรีไงมันไม่ชอบ
จัดไป
เดี๋ยวไปดูอะไรครับต่อไป
ฟอร์พัส
ต่อไป พอพันนี้
มันเรียกว่าฟอร์พัสหรือคอพัส
ฮะฟอร์พัด
ฟอร์พัส
ฟอ
ฟอร์พัสแม่ไม่รู้อ๋อ
ฟ้า
อ๋อเนี่ยฟอร์พัด
โอ้ยหน้าตาคล้าย love bird มากเลย
ไม่ใช่ตัวเล็กกว่าเห็นชัด
ตัวเล็ก ไม่เอาอ่ะ love bird นี่แหละ
นี่สีเหมือน
อุ้ย love bird น่ารัก
เฮ้ยเสือฟ้านี่ก็สวยนะเนี่ยไม่สวยเหรอเนี่ยฟ้าทั้ง
อันนี้คือสีฟ้า
เออมันฟ้าทั้งตัวเลยก็สวยนะ ขอบคุณครับสวัสดีคุณนะลูก
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวหลังมาใหม่
ใจสุดขีดมากพิมพ์เป็นไงบ้างคะตั้งชื่อเลยแล้ว ได้มากี่ตัววันนี้สรุปผลประกอบการ3ตัวเลิฟเบิร์ด
ตัวที่เด็กจิ๋วบอกว่าจะเอาตั้งแต่แรกอะค่ะคือตัวสีตัวหัวขาวสีพาสเทลตัวนั้นที่เขาบอกติดพายค่ะ
เป็นไทย
ใช่ เด็กจิ๋วตั้งชื่อว่าสโนว์บอลค่ะ
สโนว์บอล
ตัวสีฟ้าชื่อทะเลค่ะ
ชื่อทะเล
ป๊าป๊าเนี่ยไม่ยอมนะคะเคมูลได้ตัวหนึ่งเด็กจิ๋วได้2ตัวป๊าป๊าอยากได้ตัวหนึ่งบ้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันคะแคมูล
<laughs> ไปอีกฟาร์มหนึ่งคืออันเนี้ยฟาร์มเนี้ยเขาจะมีนกที่เราไปซื้อเมื่อกี้ไงกับพี่ปามาเขามีแต่นกไม่ขอบใช่ไหมแล้วป้าเขาไม่ชอบเขาชอบแบบสีจัดจัด สีจัดจัดปากแดงซึ่งไอ้สีจัดจัดปากแดงเนี่ยมันต้องเป็นนกขอบตา ทีนี้นกขอบตาเนี่ยมันมีอีกที่ที่แม่หาได้เนี่ยซึ่งเดี๋ยวแม่โทรไปคุยกับเขาแล้วเขาอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยขับรถไปอีก15 นาทีก็ถึงแล้วตอนนี้ก็ใกล้6 โมงเย็นแล้วมืดตื้อๆเขาก็บอกว่า คุณพี่จะมาตอนนี้เลยเหรอครับบอกว่าใช่พี่อยู่ตรงแถวนี้แล้วก็ว่าโอเคโอเคมาได้มาได้เขายอมเปิดบ้านให้ ตอนนี้นะคะเรามาบ้านเขาไม่ถูกจริงๆเราน่าจะผ่านมาทางนี้แหละไปแล้วเมื่อกี้เนาะ เออ เนี่ยเขาก็ขับรถมารับเรามอเตอร์ไซค์ข้างหน้าเนี่ยแหละที่ใส่เสื้อเขียวเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ารู้แค่มาเลย
<laughs> อุ้ยนี่ไงฟ้าหัวดำเต็มเลยจิ๋ว
อุ้ยเล็กจังเลย
วันนี้กี่วันครับ
อ๋อโตก็มี
อันนี้น่าจะเกือบเกือบเดือนนะครับ อันนี้ที่เจ็ดบอกคือหัวดำนะครับ คือม่วงหัวดำ
ม่วงหัวดำ
ใช่ครับมีอย่างนี้
อุ๊ยน่ารัก
เลี้ยงอีกพักหนึ่งก็สวยเลยนะครับ
อุ้ยโอ้เอ้ยจริงน่ารัก
เนี่ย แต่ว่าราคามันอาจจะนี้มันต่างกับอันนี้หน่อยนะเพราะว่าตัวนี้ที่เจ็ดโพสต์อยู่มันตัวละ500นะครับ แต่พวกนี้คือ300นะครับไอ้แต่ว่าอันนี้คือม่วงอันนี้ม่วงหัวดำก็ราคาที่เจ็ดบอกลงไปคือ500แต่ที่เหลือนี่คือ300หมดเลยครับ เนี่ย
300สีอะไรคะ
ครับเป็นพวกสีเหลืองสีเขียวอย่างเงี้ยครับ
แล้วเหลืองแล้วหัวสีอะไร
นี่ครับนี่เลยพ่อแม่เขาประมาณนี้ครับ หัวแดงอย่างนั้นเลยครับเนี่ย
อ๋อปากแดงด้วยใช่ป่ะ
ใช่ปากแดงด้วยครับ
ใช่เหมือนที่ปลาชอบเป็นขอบตาใช่ไหม
อ๋อป้าชอบแบบนี้
ขอบตาครับเนี่ยครับเวลาโตขึ้นเขาหัวแดงและปากแดงด้วย
อุ้ยน่ารักว่ะ
กำลังอ้อนเลยครับเนี่ยไซส์เน็ต
เออ
เจ็ดขายแป๊บเดียวนะแต่ว่าวันนี้เจ็ดขายไปน่าจะเกือบ10ตัวนะ
เหรอ
นี่ยังไม่ได้โทรหาลูกค้าประจำคุณนี่เจ็ดต้องลงตัวละ 300 500
เออเอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบเนี้ย
มา
เอาแบบนี้
เนี่ยครับเนี่ยเลือกได้เลยเพราะว่ามันเป็นไซส์แบบ
ไม่รู้อ่ะเอา
เลือกให้หน่อย
ตัวสวยๆแข็งแรงแข็งแรงตัวนี้ก็ได้คนเยอะหน่อยละ
เดียวกันเลยครับเนี่ย นี่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างนี้ก็คืออันนี้
พวกนี้แข็งแรงหมดเนาะ
หมดเลยครับนกพวกนี้เจ็ดแข็งแรง อันนี้ก็ออกจะไม่อาจจะไม่เหลืองสนิทคือมันเป็นสปิทครับ มันจะเป็นอมเขียวนิดนึงก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบ
อ๋อป้าจะเอาเหลืองเหลือง
อยากได้แบบเนี้ยครับ
เหลืองเหลืองแบบนี้
เหลืองเลยนะครับแบบนี้ก็คือเนี่ยทั้งหมดเลยครับ เนี่ยนี่ก็เหลือง
งั้นหยิบเลือกให้ตัว
เนี่ยครับ นี่ก็เหลืองครับ เนี่ย
ใหญ่แบบนี้เอากรง
เอาตัวเนี้ยตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ย
ครับผม
ครอบ
แยกมาก่อน
แล้วก็เอาไฟอบ
แล้วแต่ครับไฟก็ได้แต่บ้านเจ็ดไม่เคยใช้เลยนะ
แยกมาก่อน
เนาะ
ใช่ของเจ๊เอาแค่ผ้าปิดแค่นี้
มันกลัวหนาวอ่ะ
ไม่ครับไม่
ไม่เหรอ
เป็น
ได้ตัวไหนครับมึง
ม่วงหัวดำแล้วก็เหลือง
อ๋อนี่มันอันนี้
เหลืองหัวแดง
โอ้ย
ขาว
จิ๋วดูดิจิ๋ว อันนี้อายุกี่วันครับแบบนี้
อันนี้น่าจะแตกมาได้เพราะว่า
จิ๋วดูดิ
2-3 วันนี่เองครับเนี่ย เยอะมากครับนกเต็มไปหมด
อืม มีหน้าถึงแบบนั้นคือเดือนหนึ่งจิ๋ว
อืม
เนี่ยแบบนี้คือเดือนหนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับเดือนหนึ่งได้แน่นอน
โอ้ พ่อมันเล็กจังเลยอ่ะแสดงว่าไข่มันใบแค่นี้
คือ นี่
จิ๋วดูไข่นกเล็กกว่าไข่นกกระทาอีก
ครับ
โอ้
โอ้
อันนี้ใกล้จะแตกแล้วดำ
ย
ใช่แล้ว
ปีแล้ว
อืม
โอ้
เยอะมากครับในเกาะในเนี่ยที่อยู่ข้างนอกนี่คือเป็นพ่อแม่พันธุ์กกไข่ทั้งหมดแล้วครับเนี่ยเป็น
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เยอะได้หมดเลย
เด็กจิ๋วตอนนี้เรามีนกกี่ตัวแล้วคะ
โอ้ยเต็มบ้านเลยเนี่ย
2ค่ะ
ฮะ
บ้านในสวน
12 ค่ะ
ดู
12
6
ซันมันเล็บ
บวกกับอีก6นะคะ
12ตัวเออใช่เท่าไหร่นะคะมุน
แล้วมันซัน อันนี้ตัวละ เอ๊ะสีม่วงใช่ไหมมันจะ500อีก2ตัวตัวละ300 เป็น1,100 แต่ว่าน้องคิด1,000
อืม ราคาไม่แพงนะ นี่ฟาร์มอะไรคะคุณแม่
ของน้องเจดค่ะมีชื่อฟาร์มไหมอะคะ
ครับ
ปกติชื่ออะไรอะคะ
ชื่อ VJ Love Bird ครับผม
ดีเจระเบิร์ด ก็คือไปเจอมาจากที่กลุ่ม
ใช่ครับกลุ่มซื้อขาย
คน กลุ่มซื้อขายนก
นก
Love Bird นั่นเอง
โอเคไปกลับบ้านเรียบร้อย
โอเค ได้นกกลับบ้านแล้วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม